ช้อปปิ้งออนไลน์จะไม่ใช่การเสียเงินอย่างเดียวอีกต่อไป ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับคุณ เพียงทำการอัปเกรดสถานะให้เป็น Partner ร่วมกับเรา เปิดแอปพลิเคชัน droprich เพื่อเริ่มต้นใช้งาน ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ แล้วกดที่เมนูหน้าแรก เลือกกดเมนูอัปเกรด Partner หลังจากนั้นให้ผู้ใช้งานกดสั่งซื้อสินค้าตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด โดยกดเลือกซื้อสินค้าที่ปุ่มตะกร้า ระบบจะแสดง pop-up แจ้งเตือนการทำรายการสำเร็จ จากนั้นให้ผู้ใช้งานกดรูปตะกร้าที่อยู่แถบด้านบน จะเข้าสู่หน้าตะกร้าสินค้า ระบบจะแสดงรายการสินค้าที่สั่งซื้อ กรณีผู้ใช้งานมีโค้ดส่วนลด สามารถกดเพิ่มส่วนลดแล้วกดปุ่มสั่งซื้อได้เลยค่ะ ในส่วนถัดมาจะเข้าสู่หน้าชำระเงิน ซึ่งจะแสดงรายการสินค้าที่สั่งซื้อ แสดงที่อยู่จัดส่งสินค้า ในส่วนนี้ผู้ใช้งานสามารถกดเข้าไปเพิ่ม หรือแก้ไขที่อยู่จัดส่งได้ค่ะ แสดงตัวเลือกจัดส่งสินค้า ค่าจัดส่งสินค้าระบบจะกำหนดให้โดยอัตโนมัติ แสดงวิธีการชำระเงิน จะมีช่องทางให้เลือกทำรายการดังนี้ 1. ชำระด้วย QR Code 2. ชำระด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต 3. ชำระด้วยยอด DR Point สำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ สามารถกดเลื่อนปุ่มขอรับได้เลยค่ะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นรายการและยอดสินค้าที่ต้องชำระทั้งหมด ให้ผู้ใช้งานตรวจสอบรายละเอียดให้เรียบร้อย แล้วกดปุ่มชำระเงิน จากนั้นระบบจะแสดงรหัสสั่งซื้อ เมื่อข้อมูลและรายละเอียดคำสั่งซื้อของผู้ใช้งานครบถ้วนถูกต้อง ให้กดชำระเงิน ระบบจะแสดงนโยบายการสั่งซื้อ เมื่อผู้ใช้งานเห็นด้วยกับเงื่อนไขที่ระบุไว้ ให้ใส่เครื่องหมายในช่องยอมรับเงื่อนไข แล้วกดยอมรับ หน้าจอจะแสดงยอดชำระเงินและช่องทางการชำระเงิน ให้ผู้ใช้งานดำเนินการชำระเงินให้ครบถ้วน ตามระยะเวลาที่กำหนด หลังจากดำเนินการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว จะได้รับข้อความยืนยันชำระเงินสำเร็จ ให้ผู้ใช้งานทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้งค่ะ เพียงเท่านี้สถานะของคุณก็จะเปลี่ยนไปเป็นตำแหน่ง Partner ทันที หากผู้ใช้งานมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางดังนี้ค่ะ